สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมนตานะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปในเรื่องของคนใส่มูรุ่นใหม่นะครับ ต้องบอกเลยว่าณวันนี้เนี่ย บางคนก็บอกว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้ไม่ได้สนใจในเรื่องของเครื่องรางของขลังเลยไหม อันนี้ต้องบอกเลยว่าบางอย่างเนี่ยเครื่องรางของขลังในตำนานโบราณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระในเรื่องของเหรียญอะไรก็ตามเนี่ย นะครับ คนใส่บุญรุ่นใหม่เนี่ยเขา จะไม่ได้ให้ความสนใจ แต่ว่าเขาจะหันไปสนใจในเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่าอาร์ตทอยนะครับอาร์ตทอยเนี่ย เกิดจากในเรื่องของคนจีนนะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิด คนที่ศึกษาในเรื่องของศาสตร์ของจีนเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเขาจะมีพวกฮกลกจิ้วนะครับ ในเรื่องของภาพม้า ภาพเสือ เรือ สำเภาอะไรก็ตามเนี่ยที่เราเห็นกันนะครับ ที่ว่าเขาออกมา เป็นเรือสำเภาแล้วให้บูชาแล้วก็จะสร้างความร่ำรวย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยความเชื่อเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ของคนจีนเองเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน ไปในเรื่องของ อย่างบ้านเราเนี่ยจะมีในเรื่องของนางกวักนะครับ ของคนจีนเขาจะมีเป็นลักษณะคือเป็นแมวกวักเนี่ย นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ ที่เขาทำออกมาเนี่ย เขาก็เชื่อกันว่าการกวักเนี่ย ถ้ากวักในเรื่องของมือขวาเนี่ย จะเรียกในเรื่องของโชคลาภนะครับ ถ้าเกิดกวักมือซ้ายจะเรียกของ ในเรื่องของคนนะครับ ให้มีลูกค้าเข้ามา ถ้ายกสองมือเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องโชคลาภเงินทอง แล้วก็เรื่องของคนที่เข้ามานะครับ รูปแบบของ สายมูรุ่นใหม่เราเนี่ยนะครับ เขาก็จะทำลักษณะเป็นพระลักษณะแบบเนี้ย ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือเอาไปตั้งที่ โต๊ะทำงานหรือในเรื่องของร้านค้านะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ ความเป็นสิริมงคลนะครับ อย่างญี่ปุ่นเขาก็เชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับ อย่างเขาก็จะเชื่อในเรื่องของ อันนี้ครับดารุมะ บางคนแต่ดารุมะ บางที่เนี่ยเขาจะไม่มีขาหรือคนเขาจะเรียกว่าตุ๊กตาล้มลุก ตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยนะครับ จะเป็น ถ้าคนไทยเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ไม่ว่าเราเนี่ยจะล้มกี่ครั้งนะครับ เราก็จะลุกขึ้นได้ ทุกครั้ง ซึ่งคนญี่ปุ่นก็มีในเรื่องของความเชื่อในเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ เขาก็บอกว่าล้ม9ครั้งลุก10ครั้งก็หมายถึงว่าถึงเราจะล้มแค่ไหนก็ตาม เราจะแย่แค่ไหนก็ตาม วันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับ สิ่งดีๆก็จะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา อันนี้เนี่ยต้องฝากบอกนะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย ไม่ว่าจะเป็นคนจีน ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่น อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เราต้องไม่ต้องมีในเรื่องของ เราต้องไม่ท้อแท้ บางคนก็จะบอกว่า ถอยได้นะครับ ก็คือเหมือนกับ แต่เราอย่ายอมแพ้ ก็คือเราต้องพยายามลุกขึ้นให้ได้ทุกครั้งนะครับ ใครจะพูดยังไง เราก็ไม่ต้องสนใจ เราทำในสิ่งที่เราโฟกัสไปในสิ่งที่เราจะทำ บางคนก็จะบอกว่าท้อได้แต่อย่าถอย ก็คือขอให้สู้ไปนะครับ ทุกวันนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเจอในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนะครับ เครื่องรางของขลังไม่ว่าจะ เปลี่ยนในเรื่องของในรูปแบบของอาร์ตทอยหรือจะเป็นอะไรก็ตาม ผมเชื่อว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งในเรื่องของ กำลังใจ นะครับ บางคนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะครับ อย่างเคสโทรศัพท์เนี่ยผมยกตัวอย่างนะฮะ เขาเองก็ พอเขาได้แบบลักษณะแบบนี้ไปเนี่ย แบรนด์นี้เนี่ยเขาเรียกว่า Cry Baby นะฮะซึ่ง ถูกออกแบบโดยคนไทยนะครับ แต่ผลิตของป๊อปมาร์ทนะครับ จะเป็นรูปเด็กร้องไห้ นะครับ ออกแบบของศิลปินชาวไทยเรานะครับ อันนี้เนี่ย นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของที่กำลังดังมากๆเลยเนี่ยนะฮะ ลาบูบู นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย คือตอนนี้กระแสมาแรงเรียกชนิดเรียกว่าตลาดแตกเลย นะครับ สิ่งเหล่านี้นะ หรือจะเป็นในเรื่องของที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เป็นพวงกุญแจก็ดี หรือเป็นในเรื่องของ กำไลแหวนอะไรอย่างนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ ที่เอามาห้อยในเรื่องของกระเป๋า นะครับ สิ่งพวกนี้นะครับ เดินลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ก็อีกแบบหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ผมเชื่อเลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่ก็เรียกว่า เป็นเหมือนกับสิ่งที่เสริมในเรื่องของสิ่งที่ดีเนี่ยให้เรามีกำลังใจในการที่เราจะเดินไปข้างหน้านะครับ เครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะถูกเปลี่ยน ไปในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ชาวจีนเชื่อว่าถึงรูปแบบจะเปลี่ยนไปแต่ความศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงเดิม นะครับก็ยังเหมือนเดิม ไหนๆจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอพูดนิดหนึ่ง คนจีนเนี่ยนะในเรื่องของยิ่งชาวฮ่องกงเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์โดยการประจุพลังของเทพนะครับ แต่เครื่องรางของขลังของบ้านเราเนี่ยเชื่อในการปลุกเสกในเรื่องของเกจิอาจารย์หรือพระเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าการประจุโดยในเรื่องของเทพไม่ว่าการประจุในเรื่องของ เกจิอาจารย์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เครื่องรางของขลังเนี่ยส่งผล นะครับในเรื่องของคนที่บูชาที่เอาไปเนี่ย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอยู่ ในชีวิตนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยช่วยเสริมในเรื่องของพลังใจความโชคดีนะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถหลายๆคนที่ล้มไปแล้วเนี่ยสามารถพลิกฟื้นในเรื่องของชีวิตได้ อย่างน้อยสิ่งที่เราเชื่อแล้วเราชอบเนี่ยมักจะทำให้ มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ อันนี้ก็ขอฝากกันเอาไว้นะครับ ก็มี หลายคนที่เขาถามเนี่ยฮะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ คนสายมูรุ่นใหม่เนี่ยนะครับถ้าอยากได้ในเรื่องของอาร์ตทอยนะครับ จะติดต่อที่ไหนอันนี้ผมแนะนำก็คือในเรื่องของร้าน Pop Kingdom Toy นะครับซึ่งเขาจะมี3สาขาก็คือที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก นะครับแล้วก็ เดอะฮับเชียร์รังสิตแล้วก็มิกจตุจักรนะครับ ซึ่งอาร์ตทอยร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาขายในราคาที่เป็นธรรมนะครับแล้วก็ ราคาที่ไม่สูง แล้วก็ สำหรับคนสายมูหรือคนที่ชื่นชอบในเรื่องอาร์ตทอย ไปสัมผัสกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่า ราคาไม่สูงนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าอาทิตย์หน้านะครับเสาร์อาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะจัดอีเวนต์ด้วยนะครับ ลองดูที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ก็ถ้าไปเนี่ยก็ไปพบกับน้องแฮมน้องฮอนได้เลยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับ ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ย จะอายุไม่เยอะนะครับแค่20ปลายๆนะครับ แต่ว่าเป็น คนรุ่นใหม่ที่ ทำธุรกิจแบบ ด้วยความเป็นธรรมนะครับ คือไม่ฉกฉวยโอกาสตรงนี้นะครับอันนี้ก็เราก็ฝากกันเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ บ้านเมืองตาเราก็มีสิ่งที่เรามาพูดในเรื่องของสายบุญรุ่นใหม่ที่เรามี คำแนะนำแต่ในเรื่องที่เราจะชื่นชอบอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเทพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ รูปแบบของพระนะครับหรือในรูปแบบของ สิ่งที่เรียกว่าของสะสมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ขอแนะนำให้ไปที่ร้าน Pop Kingdom Toy นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ